ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง we พารวย วันนี้ก็มารับชมแนวทางสูตรแต้มรวม 3 ตัวบนประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะครับ ก็เป็นการลงครั้งที่ 2 นะครับ สูตรนี้ในงวดที่ผ่านมาก็ออก 352 ก็คือแต้ม 0 นะครับ ก็เป็นตัวเลขที่มาครบ 3 ตัวบนนะครับ มี 3 มี 5 มี 2 งวดก่อนมี 3 มี 0 มี 9 นะครับ กลับกลายเป็นมาเป็นเลขวินมาครบ 3 ตัวบนเฉยนะครับ ก็เป็นสูตรแต้มรวม 3 ตัวบนนะครับ กลับกลายไปเป็นสูตรอื่นไปได้นะครับ ก็กลับมาลงแนวทางให้ได้รับชมเช่นเคยนะครับ สำหรับช่อง YouTube we พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้น รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิง ตัวเลขก็มีที่มาที่ไปตามเนื้อหาตามความเป็นจริงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก็จะมาร้องเพลงให้ฟังนะครับ อยากมีเงินจักร้อยร้อยล้าน อยากมีบ้านจักร้อยร้อยหลัง <laughs> ก็เป็นเพลงที่กำลังฮิตในตอตอนะครับ อยากมีเมียน้อยจักร้อยร้อย <laughs> ก็พูดก็ร้องไปเรื่อยเปื่อยนะครับ อยากมีเงินจักร้อยร้อยล้าน อยากมีบ้านจักร้อยร้อยหลัง สิเอาเมียน้อยจักร้อยร้อยนาง คิดได้ยังไงเนาะเพลงแบบนี้เนาะ ก็เป็นเพลงที่ใช้ประกอบคลิปในตอตอนะครับ แบบก็มาว่ากันด้วยเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ผมก็ไปทุกแพลตฟอร์มนะครับ ก็หลายแอปหลายอะไรก็ไปดูนะครับ ดูซีรีส์จีนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็บ้างก็มาคำนวณตัวเลขนะครับ แล้วก็ไปทอดแหหาปลานะครับ อิสระเสรีนะครับในช่วงนี้สำหรับตัวเลขที่มาบ่อยนะครับก็คือเลข 3 เลข 6 เลข 8 นะครับ ในช่วงนี้ที่กำลังมา และก็เลข 0 นะครับกำลังมา 3 งวดติดนะครับ ก็คือ 06 09 20 ถ้างวดที่ 4 ก็จะเป็น 0 ข้างบนนะครับถ้าไม่ออกอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเลข 87 แล้วก็บนก็มาออก 85 ล่าง แล้วก็ไป 88 บน แล้วก็ 87 ล่าง แล้วก็หายไปนะครับ ออก 35220 นะครับ ส่วนเลข 0 ก็ 06 ล่าง แล้วก็มา 09 บน แล้วก็มา 20 ล่าง งวดล่าสุดก็น่าจะเป็น 0 ข้างบนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจก็รอลุ้นผลนะครับ ก็เป็นสถิติตัวเลขที่ดูสังเกตเอานะครับ ท่านผู้ชมก็ น่าจะมี จำไม่ได้แล้วครับ <laughs> ก็ ไม่ได้ลง ดีเทลให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเท่าไหร่นะครับ ก็ ตรงนี้นะครับก็ ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับ ได้อะไรก็ลดแต้มไปนะครับ ก็เป็น5บวก7เท่ากับ2นะครับ12ก็เลข2 2ลดแต้มเป็น1 0 9 8 7ครับ ก็เหมือนกับนับเลขลงนะครับสารวันเตี้ยลง ก็ ออก687นะครับ ก็นำ687มาบวกรวมผลรวมเท่ากับ21นะครับ ลงท้าย1ก็คือ1แต้มนะครับ ซึ่งตัวเลขก็มาครบ2ตัวบนนะครับ มี8มี7นะครับ6ตัวเลข ในงวดนี้หน่วยบน3หน่วยล่าง2 3บวก2เป็น5ก็ดับ5ก็ไม่มีเลข5ก็ผ่านนะครับ ต่อไปก็นำ6 9 6 8 7 3 6นำมาตั้งเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น6บวก9เท่ากับ15จากนั้นก็นับถอยหลังลงเป็น5 4 3 2 1 0นะครับก็6ตัวเลข ซึ่งออก2 2 7 8 5นะครับ ก็นำ2 2 7มาบวกรวมเท่ากับ1แต้มอีกแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่1แต้มนะครับ ในงวดนี้ ซึ่งตัวเลขนะครับก็ ยังคงเข้านะครับแต้ม3ตัวบน ออก2 2 7นะครับ ต่อไปก็ นำ2 6 6 2 2 7 8 5นำมาตั้งนะครับ ก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันเช่นเดิมเป็น6บวก6เท่ากับ12ลงท้าย2ก็เลข2นะครับ จากนั้นก็ลดแต้มเป็น2 1 0 9 8 7นะครับ แต้มรวมที่ทำได้ งวดถัดมาออก3 8 8 0 6นะครับ ก็นำ3 8 8มาบวกรวมนะครับก็เท่ากับ19นะครับ ส่วนมากก็จะมาหลัก10บนนะครับ ในงวด ทุกๆงวดนะครับ ตามที่สังเกต ตรงนี้ก็เข้าไปที่9แต้มนะครับ ส่วนมากจะเป็น10บนด้วยนะครับ ส่วนนี้ ก็คือมีเลข8นะครับ ออก88 ส่วนเลขดับนะครับหน่วยบนบวกหน่วยล่าง7บวก5เท่ากับ12ก็ดับ2ออก3 8 8 0 6ก็ไม่มีนะครับ ต่อไปก็หน่วยบน8หน่วยล่าง6 8บวก6เท่ากับ14ดับ4นะครับในงวดนี้ ก็คือการตัดลงไปนะครับตัดแต้ม4ออกไปก็จะเหลือ3 2 1 0 9นะครับ ก็คือมาแต้ม2นะครับออก309ส่วนมากก็จะมาหลัก10บน บ่อยนะครับก็ยังไม่หลุดนะครับส่วนนี้ ใช้เป็นสูตร10บนด้วยนะครับ ก็นำ309บวกรวมเท่ากับ12นะครับก็คือ2แต้มทำได้2แต้ม1แต้ม1 0แต้ม9แต้ม3แต้ม4แต้มก็เข้าไปที่ แต้มที่2นะครับ2แต้มนะครับอันดับที่ นับจากซ้ายไปขวาก็คือตำแหน่งที่3นะครับเลข2ก็เป็นตัวเลขที่ยังคงมานะครับ ก็เป็นสูตรดับนะครับก็หน่วยบนบวกหน่วยล่างนะครับก็จะบอกทุกคลิปแต่ก็ไม่ได้ทำเป็นสูตรนะครับก็ พูดให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังได้ฟังแค่นั้นนะครับ ตรงนี้30987หน่วยบนคือ9หน่วยล่างคือ7 9บวก7เท่ากับ16ก็คือดับ6นะครับ เลข6ก็ตัดออกไปนะครับออก35220นะครับก็จะเหลือแต้ม5 4 3 2ซึ่งก็มาครบ3ตัวบนด้วยนะครับในวันนี้ ตัดเลข6ออกไปนะครับตัดเลข4ออกไปตัดเลข1ออกไปเหลือ5 3 2นะครับก็เข้า3ตัวบนนะครับ ส่วนแต้มรวมไม่มานะครับเลขแต้ม0ไม่มีนะครับในวันนี้ ส่วนหลัก10บนก็มาเลข5นะครับก็หลัก10บนนี้ก็ยังคง มาอยู่นะครับในสูตรนี้ ถึงแม้ว่าจะหลุดไปแต่ว่า3ตัวบนมาครบนะครับ2งวดติดแล้ว309แล้วก็มา352นะครับก็พิจารณาไปในตำแหน่งอื่นด้วยนะครับถึงแม้ว่าสูตรเราจะผิดพลาดใน แต้ม3ตัวบนแต่ก็เรา ใช้ วิจารณญาณใช้ความคิด นะครับในการจินตนาการก็จะสามารถ ที่จะมองเห็นตัวเลขนะครับที่ซ่อนอยู่นะครับ ต่อไปก็นำ5 5 9 3 5 2นำมาตั้งเพื่อหาตัวเลขแต้มรวม3ตัวบนหรือว่าหลัก10บนในงวดถัดไปนะครับ ก็เป็น5 9 3 5 2 2 0นำมาตั้งก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันก็เป็น5บวก9เท่ากับ14จากนั้นก็เอาเลข4นะครับลดแต้มลงไปเป็น4 3 2 1 0 9นะครับหน่วยบนคือ2หน่วยล่างคือ0 2บวก0ก็ ดับ2นะครับ2บวก0เท่ากับ2ดับ2ตัดเลข2ออกไปนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับแต้มนะครับ หรือว่าตัดแต้มก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะนำไปใช้นะครับ วันที่ 16/6/68 ก็รอผลออกนะครับว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ผมก็ไม่ได้ลง detail อะไรมากมายนะครับ รายละเอียดให้ท่านผู้ชม ก็พิจารณาเอานะครับ เพราะว่าหลุดนะครับในงวดที่ผ่านมาส่วนตัวเลขจะมาครบ 3 ตัวบนหรือไม่นั้นก็พิจารณาเอานะครับ หรือว่าจะเป็น 904 ก็ไม่รู้นะครับ <coughs> สำหรับวันนี้ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและเพื่อความบันเทิงนะครับ สูตรคำนวณเป็นเพียงแนวทางตามหลักสถิติเท่านั้น ซึ่งไม่มีใครล่วงรู้อนาคตนะครับ ว่าตัวเลขจะออกอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะจ๊ะ ทางช่อง YouTube we พารวยของเราก็นำแนวทางมาให้ได้เลือกและรับชม ทุกวันที่ 1 และ 16 นะครับ ทางช่อง YouTube we พารวยตรงนี้นะครับ ก็นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ก็สามารถรับชมในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ